สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะที่มีการปิดต่อเนื่องนะคะในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะก็ สัปดาห์นี้นะคะก็จะมีใบงานให้นักเรียนได้ทำเช่นเดิมนะคะก็ จะมี วิชาหลักๆของเรานะคะก็จะมีภาษาไทยคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะก็ สัปดาห์นี้นะคะก็จะมีอันนี้เป็น บันทึกการอ่านนะคะเป็น เล่มที่ให้นักเรียน ได้ฝึกอ่านนะคะ มีคำต่างๆนะคะก็ฝึกอ่านวันละ หนึ่งถึงสอง หน้านะคะ ก็อันนี้เดี๋ยว จะมีให้ผู้ปกครองเนี่ยเป็นให้เด็กนักเรียนเขียนตามคำบอกด้วยนะคะก็ เดี๋ยวให้เลือกจากคำที่อยู่ในสมุดนี้นะคะแล้วก็วิชาภาษาไทยนะคะก็จะมีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะเมื่อกี้เป็นฝึกอ่านนะคะอันนี้ก็จะเป็น จัดเป็น จับคู่นะคะคำที่รวมกันนะคะคำด้านนี้กับคำด้านนี้รวมกันแล้วเป็น สามารถเป็นคำที่มีความหมายได้นะคะนักเรียนก็โยงเส้นนะคะแล้วก็เขียนตรงนี้นะคะเหมือน ตามตัวอย่างนะคะแล้วก็จะมีวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะจะมีตัวนี้นะคะแล้วก็ ด้านในก็อันนี้ก็จะเป็น แจกลูกนะคะก็เป็น ให้เขียนแจกออกมานะคะมีพยัญชนะนะคะสระแล้วก็วรรณยุกต์นะคะทำตามตัวอย่างเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่น่ายากนะคะเป็นการ สลับคำนะคะให้ถูกต้องนะคะเป็นคำที่เป็นประโยคให้ถูกต้องนะคะที่มีความหมายเนาะอันนี้นักเรียนน่าจะเก่งแล้วก็ทำได้อยู่แล้วนะคะอันนี้ครูไม่เป็นห่วงเนาะแล้วก็วิชาถัดไปเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะอันนี้ก็จะเป็นการทบทวนนะคะเรื่องของสีนะคะ color นะคะก็มีสี ต่างๆนะคะก็ให้นักเรียนระบายสีนะคะลงไปนะคะตาม คำศัพท์นะคะแล้วก็ จะมีเรื่องของ ผลไม้นะคะผลไม้นะคะอันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์นะคะ ก็ ให้นักเรียนนะคะโยงเส้นนะคะโยงเส้นคำศัพท์นะคะกับรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ มีเขียนคำศัพท์นะคะ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ นักเรียนก็น่าจะทำได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ แล้วก็อีกวิชานะคะ ก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การวัดนะคะ ก็ให้นักเรียนดูนะคะว่าเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง สองรูปนี้นะคะกับ อันนี้แปรงสีฟันกับหวีนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ แปรงสีฟันกับหวีเนี่ย อันไหน สั้นกว่าหรือยาวกว่าก็ให้นักเรียนวงกลมนะคะ ทับ นะคะ วงกลมนี่วงกลมล้อมรอบคำนะคะ อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็น่าจะทำได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการเปรียบเทียบเนาะ คือว่าอันไหนยาวกว่ายาวกว่าสั้นกว่านะคะ เตี้ยกว่าหรือสูงกว่านะคะ อืม อ่า แล้วก็จะมีเรื่องตัวนี้นะคะ เป็นเรื่องของหน่วยการวัดนะคะ อันนี้ก็ หนึ่งจุดเท่ากับหนึ่งหน่วยนะคะ สองจุด สามจุด สี่ อ่า ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สาม หน่วยแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนได้รู้จักนะคะ การ วัดแบบนี้นะคะ ก็ ใบงานสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ เด็กนักเรียนก็จะน่าจะสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะ ครูก็ หวังว่าเราจะได้พบกันโดยเร็วนี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ก็ถ้าออกไปด้านนอกก็ใส่แมสนะคะ กลับเข้ามาก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ